สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านฮะแล้วก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม คนดีคนเดิมนะฮะแล้วก็เราก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผม ต้มไก่ของเรานะฮะ เพิ่งต้มเสร็จเมื่อกี้ยังร้อนๆอยู่ฟ้าครึ้มมาแล้วนะฮะเหมือนฝนจะตกนะครับอากาศร้อนอบอ้าวมากๆนะฮะ อ่ะ ก่อนไปรับชมคลิปนะฮะขอคนละ1ไลค์ก็แล้วกันนะครับผมเมื่อกี้วิ่งไปขอข้าวเหนียวจากบ้านป้ามานะครับผม ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวนะครับบ้านผมวันนี้ก็เลย ไปขอข้าวเหนียวบ้านป้ามานิดนึงละกันนะครับผมเอามากินกับต้มไก่เนาะทุกคน อ่ะมา เรามาลุยต้มไก่เราเลยดีกว่านะฮะกำลังร้อนๆเลยทุกคนออกจากเตาเมื่อตะกี้นี้นะฮะ <laughs> หลายคนคงเชื่อแล้วสิถ้าดูคลิปที่แล้วมานะฮะ <laughs> มาฮะ โอ้ข้าวเหนียว ร้อนๆเลยป้าผมอุ่นให้เมื่อกี้นะฮะ คำแรกเล่นตับก่อนเลย เมนูนี้ เมนูขี้เหล้าของแท้เลยนะ <laughs> ใครแบบ กินเหล้าแล้วไม่เคยต้มไก่เป็นกับแกล้มนี่ แสดงว่าคุณยังไม่เคยกินเหล้านะฮะ ร้อน เนี่ยชุ่มฮะ สุดยอดฝีมือใครเนี่ย ตอนแรกจะถ่ายยาวแบบลงยาวๆแล้วทุกคนมาเปลี่ยนใจดีกว่าเอาลงเป็น2คลิปดีกว่าเนาะ โอ้ แบบสดน้ำต้มไก่ร้อนๆนี่มันดีจริงๆ ค่อนข้างเหนียวนะเอกลักษณ์ไก่บ้านนะฮะ โอ้ ผมว่าเอามาเยอะแล้วนะข้าวเหนียวเนี่ย ก็ยังไม่พอผมเห็นกิน กินไก่ ตอนแรกจะเอาพริกป่นมาใส่นะฮะ อยากกินแบบ ธรรมดาชาวบ้านเขากินบ้างนะฮะ <laughs> ก็เลยไม่ปรุงอะไรเพิ่มดีกว่าอร่อยแล้ว กินต้มไก่ต้องซดน้ำฮะ ขาอ่อนที่เราใส่นะ ทำอะไรก็อร่อยนะผู้ชายคนนี้เนี่ยนั่นนะโมนิดนึงนะฮะ <laughs> ไม่อร่อยก็แปลกนะผงชูรส2ช้อนอ่ะ <laughs> ตับอีกชิ้นหนึ่ง กินไก่บ้านของแท้นี่ต้องแทะกระดูกนะฮะ <laughs> อร่อย อื้อหือ อ่า อืม อ่า อืม ไม่น่าจะแทะไหวนะผมว่า <laughs> อื้อหือ อื้อหือ อืม ขออภัยด้วยแทะไม่ไหวจริงๆฮะ ไม่ได้ใส่รีหลายวันแล้วฮะเป็นแบบ เกือบเดือนแล้ว นะฮะ ก็เลยแบบโยกๆนิดนึงฟันนะฮะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ต้องกินเสร็จต้องใส่รีแล้วผมว่า อืม ลองไม่ใส่ดูฮะสักเดือนหนึ่ง <laughs> แต่ว่าไม่ไหวเนาะกินอะไรก็ติดฟันนะฮะ อืม อันนี้คือ เขาเรียกอะไรไส้ไข่ใช่ไหม ผมว่าอร่อยดีนะ ไข่ที่แบบไข่อ่อนอะ หนึบๆดีฮะ หนึบๆมันๆนะครับ ต้มไก่หม้อนี้นี่จะไม่อร่อยเลยถ้าไม่ใช่ผมทำนะฮะ <laughs> เป็นไงล่ะฮะ ทำเองกินเองอร่อยเองตามคอนเซ็ปต์ช่องนะครับผม <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ